ปิดโอ้
อ่ะสีส้มหยุดครับยกมือขึ้นครับ
ไอ้เต้าหู้คุณทอดนานมาก แค่คลุกแป้งมาบางแล้วคุณทอดนิดเดียว
ไฟไฟกลางใช่ไหมครับ
ไฟกลางดิ
ได้ครับ
เออ
เราไม่รู้ว่า texture ที่มันพอดีอ่ะมันเป็นแบบไหน
ทงฟูทอดนานไม่ได้ texture มันจะกระด้าง
ไอ้ฟูฟูเฮ็ดหยังกับพลาดไปเบิดครับ
ไอ้ปลาคุณอย่าทำไปพร้อมกันมือคุณเลอะแล้วคุณยังมาจับของทอดยังไง
อ๋อได้ครับ
มันทำไม่ได้
ได้ครับผม
ครั้งที่สามแล้ว พอแล้ว โอ้
สีส้มครับหยุดเลยหยุดครับคุณฟูฟูเชิญครับ หยุดครับยกมือขึ้นครับ
พอพี่ฟูสะดุดทุกคนต้องหยุดหมด
ครั้งที่สี่แล้ว ผมบอกว่าทอดนานกับคุณดูสีดิผมว่าพอแล้วไม่ต้องทอดนะ
พี่ฟูฟูคุมสถานการณ์บ่ได้นะครับ
คุณไม่โฟกัสกับมันไม่ว่างานอะไรคุณจะทำมันออกมาดีไม่ได้
เฟลสุดๆเลยอะเรารู้สึกว่าหมดความมั่นใจ
วันนี้ผมค่อนข้างผิดหวังในการทำงานของฟูฟูมาก
โอ้
ไม่ผมใส่ผัก
อย่าเพิ่งใส่
ฟูฟูครับเชิญสีส้มยกมือครับหยุดครับ
อ้าว
เขาไม่ได้แล้วครับ
สลัดอ่ะทำไมไปคลุกน้ำก่อนนะคุณอย่าเพิ่งคลุกดิ
เอามาเอาไป
อย่าเพิ่งคลุกดิต้องรออีกสิบนาทีผมว่ามันความเสียหายมันเกิดขึ้น ผมไม่รู้ว่าฟูฟูคุณ energy คุณตกหรืออะไรยังไงเราสื่อสารกัน เหมือนคุณ blank ในหัวเรียกมาสี่ครั้งยังทำเหมือนเดิม
เรารู้ตัวเองดีว่าวันนี้เราผิดพลาดแล้วความกระตือรือร้นของเราครับมันไม่เยอะมากพอ
ฟูฟูได้คะแนนเนี่ยน้อยที่สุดมีปัญหาเรื่องส่วนตัวทำให้มากระทบกับการทำงาน
คุณฟูฟูคะ
ครับผม
วันนี้คุณผิดเรื่องอะไรคะวันนี้
วันนี้ผมผิดเรื่องการสื่อสารครับแล้วก็การรับข้อมูลของผมวันนี้ไม่ดีเลยครับเชฟก็บอกแล้วแล้วก็ยังผิดเรื่องเดิมๆสำหรับผม อันนี้ต้องขอโทษเชฟด้วยครับ
ความผิดพลาดของเขาซ้ำๆเดิมหลายๆครั้งเราดูจากการทำงานว่าใครเหมาะสมที่จะอยู่
คนที่ต้องกลับบ้านในวันนี้ก็คือ ฟูฟูครับ โชคดี
สงสาร
ก็ขอแสดงความเสียใจกับฟูฟูด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ใช่วันของฟูฟู
ครับ
แต่ว่าแพมเชื่อว่าคุณฟูฟูจะไปได้ไกลมากๆ เพราะสิ่งหนึ่งที่คุณฟูฟูมีคือทัศนคติที่ดี และวันนี้รายการนี้เราไม่ได้เล่นเกม เราเลือกคนที่พลาดวันนี้จริงๆค่ะ
ครับ
แล้วแพมก็ไม่ได้เล่นเกมที่จะเอาคนที่ดีออกจากทีมเชฟต้นหรือเชฟอาร์ตค่ะ
ครับ
แต่ยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ
ครับ ขอบคุณครับจากคนที่ทำอาหารไม่เป็นเลย มายืนณจุดจุดนี้ มันเกินมากผมไม่คิดว่าชีวิตชีวิตหนึ่งของผมจะมายืนจุดจุดนี้ได้ในเส้นทางของสายเชฟ แล้วผมจะนำความรู้ที่เชฟให้ผมจะเอาไปใช้แล้วสักวันหนึ่งอาจจะเรียกตัวเองว่าเชฟก็ได้ครับ
Heliconia H Group.